สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับผม Tonwut นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องฟังก์ชันใหม่นะครับใน Seller Lazada นะครับในเวอร์ชันของ พี ซี นะครับ Lazada ได้ทำฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมานะครับฟีเจอร์เกี่ยวกับการจัดส่งสินค้านะครับ หลังจากที่เราส่งสินค้าไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น drop off หรือว่า pick up นะครับสำหรับร้านค้าของผมที่ผมทำการเชื่อมต่ออยู่ก็จะเป็นขนส่งเคอรี่นะครับ หลังจากที่เราส่งสินค้าไปแล้วเราสามารถรีวิวสาขาที่เราไปส่งสินค้ามาได้นะครับ สามารถให้คะแนนรีวิวนะครับว่าบริการสาขานั้นๆเป็นยังไงนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ เพื่อนๆมาที่เมนูนี้นะครับคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็เลือกการจัดส่งของฉันนะครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ จะมีให้เลือกรอทำการ Pick up แล้วก็รอทำการ Drop off นะครับ นี่ก็จะเป็นสินค้าที่ผมทำการส่งไปแล้วนะครับ สามรายการเมื่อวันนี้นะครับ ที่เคอรี่กาฬสินธุ์นะครับ หลังจากที่ส่งไปแล้วเพื่อนๆก็สามารถกดที่ตรงนี้นะครับ คะแนนนะครับ สามารถให้คะแนนสาขาที่เราไปส่งได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสาขา Parcel Shop Kerry ที่กาฬสินธุ์นะครับ ผมจะให้คะแนน สามแล้วกันนะครับวันนี้นะครับ ก็จะให้เลือกเหตุผลได้เลยนะว่าทำไมถึง สาม คะแนนนะครับ นี่ครับสามารถให้เหตุผลได้เลยนะครับ สองเหตุผลนะครับ ก็ผมจะเลือกว่า สถานที่ไกลเกินไปแล้วก็อื่นๆนะครับ ก็กดส่งข้อมูลได้เลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองมาใช้ฟังก์ชันนี้ลองดูนะครับ กับการจัดส่งของฉันนะครับ สามารถให้คะแนนสาขาต่างๆ ที่เพื่อนๆไปใช้บริการได้เลยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ขอบคุณครับ